กำลังทำแยมมัลเบอรี่นะครับ หรือแยมลูกหม่อน เมื่อเช้าพอดีเมื่อเช้าได้ ลูกหม่อน ครับสุกๆเลยครับดำๆมาเลยฮะจากตลาดหนองบัว ก็เลยแล้วก็มารวมกับของที่บ้าน ก็เลยเอ๊ะทำแยมดีกว่า ทำเก็บไว้กินกับขนมปัง เก็บไว้ได้นานๆเลยนะครับ ได้แล้วครับ แยมลูกหม่อน ตรงนี้อาจจะใส่เพกตินเยอะไปหน่อย เดี๋ยวดูนะครับว่าเมื่อมันเย็นแล้วจะออกมาเป็นยังไง โอเค เรียบร้อยแล้ว ที่เป็นภาชนะแก้วนะครับที่เรา ฆ่าเชื้อไว้ละ เมื่อกี้นี่เอง อาจจะมีคราบไอน้ำอยู่บ้าง แต่ก็ ไม่น่าเป็นไรนะครับ ถือว่า เป็นน้ำสะอาดฆ่าเชื้อ น้ำต้มสุก วันนี้ทำแบบไม่ได้ดูสูตรเลยนะครับ ก็ อาจจะมีบางอย่างผิดพลาด ก็น่าจะเป็นที่ใส่เพกตินเยอะไป เพราะว่ากินแล้วรู้สึกว่ามัน ติดติดฟันนิดหน่อย แต่ถ้ากินกับขนมปังน่าจะโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ นี่ครับสำเร็จแล้วประมาณนี้เลยนะครับ สีสวยเลยนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามารอดูกัน ปิดฝาแล้วนะครับ โอเค ฆ่าเชื้อฝาด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองกับขนมปังปิ้งนะครับ ทำแยมก็ต้องชิมกับขนมปัง ไปชิมเปล่าๆแล้วชิมกับข้าวก็คงไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวรอดูนะครับ โอเค น่าจะได้แล้วนะ โอเค โอ้ เกียมเลย โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ชิมทั้งทีก็ต้องชิมกับขนมปัง ปิ้งมาแบบร้อนๆเลยนะครับ อืม อาจจะหวานสักหน่อย พอแล้วนะ ปาดเลย ปิดฝาก่อน โอเค มาลองชิมดูนะครับ อืม โอเคครับ อืม อร่อย ใช้ได้ ซื้อลูกหม่อนจากตลาดมา ตะกร้าหนึ่งครับ เต็มเลย สิบบาท เก็บเองจากที่บ้านอีกประมาณ นิดนึง รวมน้ำหนักก็ สี่ร้อยแปดสิบห้า กรัม หลังจากล้างน้ำนะครับ งั้นผม ใส่น้ำตาล ทราย สองร้อย กรัม เพกตินอีก สอง ช้อนชาพูนๆ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แยมมาเบอรี่ แยมลูกหม่อน แซ่บๆครับ